สวัสดีค่ะแม่หม่องจะมาแนะนำ ผ้าที่ใช้ตัดเกาะอกนะคะผ้าที่ตัดเกาะอกเป็นผ้าแบบไหนถึงจะตัดเกาะอกออกมาแล้วสวยแล้วก็ง่ายสำหรับการเย็บนะคะง่ายสำหรับเราสำหรับช่างนะคะก็คือผ้าแบบไหนก็ตัดได้ถ้าเราจะทำนะคะแต่ว่ามันจะสวยไหมสวยมากสวยน้อยหรือทำง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าผ้าชิ้นไหนทำยาก นะเราก็จะขาดทุนเวลานะคะเพราะว่าเรารับงานมาราคานี้นะคะ พอเรามาทำจริงๆมันใช้เวลาสองเท่านะคะมันถึงจะสวยอ่ายกตัวอย่างเช่นสองสองตัวข้างหลังนี้นะคะอ่ะแม่หม่องจะให้ดู ตัวที่หนึ่งที่งานดีที่แม่หม่องแนะนำมากเลยก็คือ ผ้าจะต้องมีเนื้อที่ ยุ่นยุ่นตัวหน่อยนะคะมีน้ำหนักนะคะ ผ้าเวลาเย็บมันจะไม่ย่นอ่าให้ดูตะเข็บใกล้ๆ เนี่ย มันจะเนียนกริบแบบนี้เลยเนียนกริบนะไม่มีสะดุด นะคะ เนื้อผ้ามัน ก็จะเป็นพวกอ่าเนื้อนุ่มๆทั้งหลายนะคะ เนื้อนุ่มๆแล้วก็มีน้ำหนักนะแต่เนื้อนุ่มๆเบาๆก็ไม่ดีนะคะก็จะเป็นผ้าผ้าชาแนลได้ผ้าวูลได้ผ้า ฝ้ายนะผ้าฝ้ายผ้าไหม แล้วก็ ผ้าใยอ่าอะไรนะโพลีเอสเตอร์ต่างๆที่เนื้อดีๆนะคะที่เนื้อ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสีดำเนาะมันจะมีน้ำหนักเนาะมันจะไม่ไม่หนานะแต่มันมีน้ำหนักมันจะเย็บงานสวยเวลาเราจับหน้าขวางมันจะยุ่นยุ่นตัวนิดนึงเนี่ยเวลาเราจับ มันจะไม่กระด้างเนาะเส้นใยมันจะเล็กๆแล้วก็ ด้านผ้าตรงมันก็จะยืดหยุ่นตัวได้นิดหน่อยแบบนี้นะคะถ้าเกิดดึงแล้วแข็งเป้งอย่างเงี้ย ก็แนะนำอย่าเอามาใช้นะคะมันยากเรานะคะ เวลาเราอัดกาวไปนิดนึงแล้วมันจะเย็บออกมาสวยมาก ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับ ชิ้นนี้เลยนะคะ ชิ้นนี้ ใช้เวลาเย็บ คือคูณสองคูณสองกว่าไปเลยนะคะถึงจะออกมาได้ขนาดนี้นะเนื้อผ้าตัวนี้แพงนะคะมันเป็น เนื้อที่เลียนแบบเนื้อไหมแหละแต่ว่ามันเป็นเนื้อแพง มันก็สวยแหละ มันก็สวยแบบออกออกออกสไตล์เห็นไหมคะว่ามันจะแบบ มันจะมีความเย็บยากนะก็จะ มีความเป็นริ้วนะคะเพราะว่ามันจะแข็งเวลาเรารีดกดมันจะไม่ยืดตัวนะ มันจะยืดตัวลำบากนะแล้วมันก็จะทำสวยลำบากลำบากช่างนะคะ แต่ว่ามันก็จะได้แบบ อารมณ์แบบเออเนื้อไหมนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นไหมแท้ อันนี้ อันนี้มันจะออกเงาเงานิดนึงมันจะเป็นแบบออกแนวลาตีด้วย แต่ถ้าถ้าออกแนวลาตีเราจะหาเนื้อนุ่มหน่อยที่เป็นออกแนววาเลนติโนนะออกแนววาเลนติโนวาเลนติโนเนื้อถูกก็มีใช้ได้ดีเหมือนกันแต่ถ้าเนื้อแพงมันก็จะราคาแพงมากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หม่องให้ดู เนื้อของเขานะ เนี่ยมันจะแบบ ดึงไม่ค่อยไป แต่มันก็พอดึงได้นะคะนี่นี่ผ้าเกรนขวาง อันนี้ผ้าเกรนตรงเนี่ยไม่ไปเลย ดึกๆอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแหละเนี่ย แต่เนื้อมันจะเงางามสวยนะแพงนะเนื้อเนี้ย แต่สำหรับช่างช่างไม่ชอบนะไม่ดี เอามาเย็บเข้ารูปนะไม่ดีอันนี้มาทำเป็นกระโปรงบานอะ บานฉ่ำบานช้าที่ ที่หม่องทำกระโปรงแบบ ได้ทรงแบบ บานมากอะ มันจะเป็นลูกใหญ่สวยดี แบบว่ามันจะเป็นอารมณ์กลางๆอ่ะสวยดีแต่ตอนเรา ทำเกาะอกนี่สิ ไม่อยากจะโม้เลยว่า มันทำยากมากเนาะมันมันขาดทุนเวลานะคะมันขาดทุน มันกินต้นทุนเราไปนะเราจะไม่พอกินเอานะคะ สำหรับผ้าที่ใช้ทำ ผ้ากาวอัดด้านในเนื้อเนื้อไหนก็ได้นะคะเนื้ออันนี้แม่หม่องใช้เนื้อบางนะ อันนี้ก็ใช้เนื้อบางเช่นกันเป็นเจลซี่นะคะแต่เราใช้เนื้อหนังไก่ที่แบบ ราคาสักหกสิบบาทก็ใช้ได้เหมือนกันมันก็จะทำให้ หนาขึ้นนะคะแต่ถ้าใส่สอดในกระโปรง มันก็จะเห็นเป็นนูนๆนะถ้าทำมันหนามาก แต่ว่าขนาดนี้กำลังดีกำลังดีเลย อันนี้ใส่เป็นเอวลอยได้เป็นเอวลอยเราก็ตัดสูงขึ้นไปอีกหน่อย นะคะ สูงขึ้นไปอีกนิ้วครึ่งแต่อันนี้เขาจะใส่ ไม่ให้เห็นสะดือนะคะจะใส่กระโปรงปิดอยู่ที่ขอบเนี่ยขอบกระโปรงจะปิดอยู่ที่ตรงนี้พอดีแล้วก็ด้านบนเนี้ยก็จะเป็นเสื้อลูกไม้ คลุม นะ อันนี้เราใส่เราเปรี้ยวเราใส่โชว์โดดๆเลยได้เลยนะ เอาวันนี้จบจริงๆแล้วไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ